มหานครใต้ดินแห่งชายแดนเกาหลีเหนือ เมืองลับที่โลกไม่ควรลืมไม่มีใครรู้ว่าข้างใต้เทือกเขาที่เงียบงันใกล้เขตปลอดทหารของคาบสมุทรเกาหลีกำลังซ่อน มหานครใต้ดิน ขนาดมหึมาที่ไม่ปรากฏบนแผนที่โลก ฐานลับที่ว่ากันว่ามีทั้งทหารปืนใหญ่รถถังและแม้กระทั่งระบบรางไฟฟ้าพร้อมเคลื่อนพลเข้าสู่กรุงโซลในเวลาไม่กี่นาที หากวันหนึ่งคำว่า สงครามคาบสมุทรกลับมาสะท้อนบนหน้าจอข่าวอีกครั้ง ที่นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากคำว่า การแทรกซึม ตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเกาหลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้ถูกคั่นกลางด้วย เขตปลอดทหาร หรือ ดี เอ็ม แซด ความยาว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กว้าง สี่ กิโลเมตร มีรั้วลวดหนามกล้องวงจรปิดและทุ่นระเบิดนับแสนฝังอยู่ใต้ดิน แต่สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้สะดุ้งที่สุด ไม่ใช่ภัยจากด้านบน แต่คือสิ่งที่อยู่ข้างใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กองทัพเกาหลีใต้ตรวจพบ เสียงสั่นสะเทือนผิดปกติ ใต้พื้นดินใกล้พิกัดเมืองพาจูเสียงนั้นถูกสันนิษฐานว่าอาจมาจากการเจาะอะไรบางอย่าง ข้อมูลถูกส่งไปยังกองบัญชาการร่วมของสหรัฐ และนั่นคือจุดเริ่มของภารกิจ ค้นหาอุโมงค์ผี ไม่นานหลังจากนั้นทหารเกาหลีใต้ได้พบทางเข้าอุโมงค์ลับที่ลึกลงไปกว่า เจ็ดสิบ เมตรใต้พื้นดิน กว้างพอให้รถบรรทุกแล่นได้สบายผนังเสริมด้วยคอนกรีตและรางเหล็ก มีท่อน้ำและระบบไฟฟ้าภายในนั่นคือ อุโมงค์หมายเลขหนึ่ง ต้นแบบของสิ่งที่ทำให้โลกตะวันตกต้องจับตา ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อีก สาม อุโมงค์ถูกค้นพบทีละเส้น พวกมันมีขนาดใหญ่ขึ้นลึกขึ้นและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ อุโมงค์เหล่านี้มุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางเกาหลีใต้ และหากปล่อยไว้มันสามารถระดมพลนับหมื่นคนทะลุเข้าเขตโซลได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง การค้นพบนี้ทำให้เกาหลีใต้และสหรัฐเปลี่ยนมุมมองต่อการป้องกันประเทศทันที อุโมงค์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงช่องทางลับ แต่คือระบบการรุกรานเชิงยุทธศาสตร์ที่เกาหลีเหนือวางไว้ตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น เป้าหมายไม่ใช่แค่การสอดแนมแต่คือการโจมตีแบบสายฟ้าแลบแต่อุโมงค์สี่เส้นที่ถูกค้นพบอาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ตามรายงานของหน่วยข่าวกรองกองทัพเกาหลีใต้ มีความเป็นไปได้ว่าเกาหลีเหนือขุดอุโมงค์ลักษณะนี้ไว้อีกมากกว่า ยี่สิบ เส้นบางเส้นอาจลึกกว่า หนึ่งร้อย เมตร ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการพรางตัวจากการตรวจจับทางเสียง หรือแม้กระทั่งล่อเรดาร์ให้ตรวจจับผิดจุด มีรายงานว่าฐานทัพขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับอุโมงค์เหล่านี้ฝังตัวอยู่ใต้ภูเขา คาเอกอน คูจางและพยงซันพร้อมฐานยิงจรวดระบบสื่อสารและแม้กระทั่งสนามบินใต้ดินที่สามารถรองรับเครื่องบินขับไล่สำนักข่าว ซี เอส ไอ เอส ของสหรัฐตีพิมพ์ภาพดาวเทียมที่แสดงให้เห็นทางเข้าลับของสิ่งก่อสร้างซึ่งมีลักษณะเหมือนอุโมงค์ลาดเข้าไปในภูเขา พร้อมรถขนส่งขนาดใหญ่จอดอยู่หน้าทางเข้า ภาพเหล่านี้แม้ไม่สามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นฐานทหารใต้ดินแต่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันคือมหานครใต้ดินทางทหารที่ถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปี เกาหลีเหนือไม่เคยยอมรับว่ามีอุโมงค์เหล่านี้ ทุกครั้งที่ถูกเปิดโปงรัฐบาลเปียงยางจะกล่าวอ้างว่า เป็นอุโมงค์ถ่านหิน ทั้งที่ดินแถบนั้นไม่เคยมีแร่ถ่านหินใดๆอยู่เลยหลักฐานจากการตรวจผนังยังพบคราบดินระเบิดและปูนที่ใช้ในงานโยธาขนาดใหญ่ ไม่ใช่แร่ธาตุธรรมชาติสิ่งที่น่าสะพรึงไม่ใช่เพียงขนาดของอุโมงค์แต่คือแนวคิดขององค์การสร้างเมืองใต้ดินทั้งเมืองเพื่อรอวันใช้จริงมีข่าวลือจากผู้แปรพักตร์ระดับสูงของเกาหลีเหนือว่าฐานใต้ดินเหล่านี้มีทั้งโรงพยาบาลสนามคลังอาหารคลังนิวเคลียร์ระบบไฟฟ้าฉุกเฉินรถไฟไฟฟ้าสำหรับเคลื่อนกำลังพลและแม้กระทั่งฐานปล่อยขีปนาวุธแบบรางลึกที่ตรวจจับด้วยดาวเทียมไม่ได้ บางเส้นทางของอุโมงค์ยังถูกสันนิษฐานว่าสามารถไปเชื่อมต่อกับพยงยางเมโทรซึ่งเป็นรถไฟใต้ดินของเมืองหลวงที่ลึกที่สุดในโลกและอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายทหารชั้นลึกเมโทรนี้ลึกถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรและมีบางสถานีที่ไม่เปิดให้ประชาชนใช้ถูกเรียกในภาษาทหารว่าสายพิเศษของผู้นำสูงสุดการสร้างมหานครใต้ดินนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อการแอบโจมตีแต่มันยังเป็นยุทธศาสตร์ในการอยู่รอดหลังสงครามนิวเคลียร์เพราะหากมีการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ระบบใต้ดินจะสามารถปกป้องคณะผู้นำทหารและโครงสร้างสำคัญของประเทศไว้ได้ และทำให้เกาหลีเหนือยังสามารถโต้กลับได้แม้หลังถูกถล่มหลายฝ่ายเชื่อว่าฐานใต้ดินเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือรอดจากการโจมตีของโลกตะวันตกเพราะความไม่แน่นอนของจำนวนและตำแหน่งที่แท้จริงทำให้ไม่มีประเทศใดกล้าเสี่ยงโจมตีแบบเด็ดขาดความลับของมหานครใต้ดินจึงยังคงอยู่จนถึงวันนี้มันไม่ใช่เพียงอุโมงค์ธรรมดาแต่มันคือกองทัพใต้ดินที่พร้อมจะตื่นขึ้นเมื่อโลกไม่คาดคิดคำถามสำคัญคือถ้าสงครามเกิดขึ้นพรุ่งนี้คุณจะรู้ได้หรือไม่ว่าทหารเกาหลีเหนือได้เดินอยู่ใต้ฝ่าเท้าคุณตั้งแต่เมื่อคืนวาน